วันนี้ ทำหมี่น้ำยา ป่านะครับ น้ำยาตีนไก่ใส่เลือดไก่นะครับ โอ้แซ่บครับแซ่บเวอร์ มาครับเพื่อนๆ ผักครับ ผักก็มีถั่วงอกกะหล่ำปลีนะครับ ถั่วฝักยาว มีผักชี หน่อยนึงนะครับ นี่ครับ เส้นหมี่นะครับ นี่ครับใน1 กิโล นี่ มาทานไหมครับเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะครับ นี่ครับเน้นๆเครื่องเน้นๆเลยครับ นี่ สุดยอดครับ ครับ มาอร่อยๆนะครับเพื่อนๆ